โอ้คาทีโอ้โอคาทีอืมอ่าถ้าเรื่อง B เนี้ยค่าทีคาทีอืมคาทีอืมขอเจงกิ้นหน่อยครับบอกทุกคนขอเจงกิ้นหน่อยครับอืมอืม

พี่ขันโอเคชาเ้าเทาเทาเอ่ะทาเอ่ะร้องมั่งแนวร้องมั่งเป็นเพลงมั่งอย่าปล่อยให้ฉันอยาไม่อย่่เอย่เอย่เอยอยาอย่าอย่า่าอย่า่เวย่านย่ย่เอย่ะอยาอ่าอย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 ่าอ่เอย่่ยอา่ออย่ออาอ่ออย่ย <laughs> อาอ๋าอพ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 องงะจะมาตรงนี้มากอ้าวงานจำแบบนี้ไม่ใช่แล้วค่ะปกติพี่ขันพี่เวกพี่เด็กเขาไม่จำอะไรแบบนี้ค่ะโอเคโอเคนะอ่ะสวัสดีครับขอดูตาไดเท่หน่อยค่ะพี่เวพูดเร็วข้่วเจ๊ I'm hey,